วันนี้มาที่วัดไก่เตี้ยตลิ่งชัน นี่ มาขอโชคขอลาภ พระพุทธโชคดีศรีมงคลชัย นะครับ ได้ธูปไอ้ไข่ไว้แล้วว่าจะเอาธูปวัดไก่เตี้ยนะผมสองอันนะ เนี่ย วัดไก่เตี้ยได้ธูปมาสองอัน มี ธูปไอ้ไข่กับธูปวัดไก่เตี้ย โอเคแต่ก็เอามา ตัวนี้มันจะสองตัว วัดไก่เตี้ยนี่สองตัวส่วนไอ้ไข่น่าจะสามตัว แต่นี่เราไปดูว่าจะตรงกันไหม ตัวแรกเป็นอะไรเอ่ย ตัวแรกเป็น27เลขสวยด้วยเฮ้ย วันที่16 กุมภาพันธ์เนี่ย27เอาตัวเดียวพอมั้ง ตัวเดียวพอแล้วไปลุ้นนี่ต่อนะแค่ ตัวเดียวพอ27แล้วก็ไปลุ้นนี่แอบ หรือจะลุ้นอีกอันหนึ่ง ชอบมาสองอันนะ อันเดียวไม่ค่อยมาด้วย โอ้โห โอ้ยเลขสวยเลยทีนี้185 815ไปอย่างเงี้ย158เนี่ย158มีสามตัวสองตัว27มาลุ้นเนี่ยลุ้นนี้แล้วลุ้นโอ้โหสามต่อเลย185 158แล้วก็27นะเสมสี่โดยเตี้ยตองหนึ่ง มิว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  ว่าไงไอ้เหมียวไอ้ขาว แหม คาถาหัวใจพระราหู นะโมสามจบ จะกิโสทุ ทุเทสะอิ8จบนะครับ ราหูโลอิเมโข มังคลา ยาจามะ ในนี้สามจบ วัดไก่เตี้ย ตลิ่งชัน โดยเตี้ยตองหนึ่งจัดไป185 158 27นะครับเฮงเฮงรวยรวย ไปลุ้นทูบต่อ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ในวัดไก่เตี้ย ตรงซุ้มก็จะมีแต่ไก่ข้างหน้า นะมันจะเป็นไก่ซุ้ม ไก่แจ้นะชื่อเดิมนั้นจะเป็นไก่แจ้ มันเป็นไก่เตี้ยตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นวัดไก่เตี้ย ตรงนี้เป็นแม่นะไอ้อันนั้นคลองบางกอกน้อย สุดคลองบางกอกน้อย นี่วัดไก่เตี้ย ตรงนี้จะมีนี่นะ พระติดเนี่ย เนี่ย พระสามรูปอุ้มบาตร ข้างโบสถ์วัดไก่เตี้ย นะครับผม พระพุทธโชคดีศรีมงคลชัย นะครับได้ 185 158 กับ 27 โอเคนะครับเฮงๆรวยๆตลิ่งชันโอเควัดไก่เตี้ย